กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับที่อยู่ทางบ้าน ทุกๆท่านนะครับอยู่กับป้อมประนอมไร้ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ยี่สิบแปดมกราคมสองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ดตอนนี้เป็นเวลา ยี่สิบสองนาฬิกากับอีกสิบเอ็ดนาที ทักทายกันยามนี้นะครับเมื่อกี้นี้ก็ดูข่าวสารนะครับกับช่องรายการ ป๋าเกรียงไกรไทยอ่อนเว้าจาภาษาชาวบ้านนะครับเป็นรายการที่ดีๆนะครับเพื่อพี่น้องประชาชนที่แท้จริงนะครับ ไม่เหมือนนะครับมี หมากลุ่มหนึ่งนะครับที่ออกมานะจริงๆพวกผมก็เจอมาหลายปีแล้วนะก็ไม่ได้สะเทือนสะทบสะเทือนอะไรหรอกนะครับ คนมันชั่วอยู่ในสังคมมันเยอะทุกวันนี้ นะครับผมก็ไม่อะไรหรอก ไม่ ไม่ท้อนะครับกับสิ่งที่พวกผมทำ คนชั่วมันเยอะเราก็ทำใจนะครับทุกวันนี้ก็ขอบ ขอบคุณนะครับพี่น้องประชาชนทั่วประเทศนะครับที่ ฉลาดขึ้นนะครับกับสิ่งที่ พี่น้องประชาชนเนี่ยบางทีไม่เข้าถึงกระบวนการยุติธรรมนะครับพวกผมก็มานำเสนอนะครับป๋าเกรียงไกรไทยวอน หลายๆท่านนะครับที่เป็นนักรบด่านเถื่อนเราก็นำเสนอนะครับเรื่องราวข่าวสารต่างๆด้าน กฎระเบียบกฎหมายของ คือกฎระเบียบของสำนักงานตำรวจแห่งชาติแบบนี้นะครับอันไหนที่เป็นกฎระเบียบนะครับบางทีไปเจอตำรวจ โง่ๆเขาๆนะครับ นะมันก็มีมันก็มีออกมานะครับออกมาว่าแบบเออมันแค่ระเบียบนะอย่างนี้อย่างนี้นะถ้าเป็นโหนะ ไร้ศักยภาพนะบอกตรงๆเลย ตำรวจกล้าพูดได้ว่ามันแค่คำสั่งแบบนี้แบบนี้ นะมันเหมือนเอาตีนนะครับ นะ บ้านผมนะครับเหมือนเหมือนเขาเหมือนเอาเอาตีนเหยียบปากแล้วกันนะครับเหมือนเอาตีนแบบเหยียบหน้าหรือเหยียบปากแล้วกันนะครับนี่ต้องมันมันจะใช้คำนี้ไม่ได้นะครับเพราะว่า หนึ่งเลย ตำรวจมันไม่กลัวนะครับ ผมก็ นี่แหละมุมมองของฐานะเป็นประชาชนผมผมถือว่าเขาไม่ให้เกียรตินะครับเขาไม่ให้เกียรติ ผู้บังคับบัญชาระดับสูงนะครับเพราะมันเป็นนะใช้คำว่าเพราะมันเป็นแบบเออแค่ระเบียบแบบนี้มันไม่ผิดกฎหมายแค่ระเบียบแบบนี้นะครับ มันควรไหมครับต้องถามว่ามันควรไหม มันเป็นระเบียบแต่คุณคุณคุณเป็นข้าราชการคุณต้องอยู่ในระเบียบไม่ใช่แบบ อ่ะมาแถมาไถกันอยู่แบบเรื่อยๆแบบนี้นะครับจนป๋าเกรียงไกรก็ ก็สุดทนนะครับสุดทนจนต้องออกมาท้าดีเบตนะครับอันนี้ นะ คือต้องยอมรับนะครับป๋าเกรียงไกรเราเนี่ยคือแกเป็น นะครับนักสู้นะครับผู้บุกเบิก นักรบด่านเถื่อนเราให้ อ่าช่วยเหลือพี่น้องประชาชนแบบนี้นะครับแกก็ทนไม่ไหวนะครับทนไม่ไหวก็ต้องออกมาท้านะครับวันนี้ นะแต่ก็ท้าให้ ให้มวยมันถูกคู่นะครับอย่าเอาแบบ สิบตำรวจไม่ใช่ว่าสิบตำรวจไม่มีความรู้นะอันนี้บอกตรงให้มันสมน้ำสมเนื้อเวลาท้าดีเบตกันมันจะได้แบบว่าเออเฮ้ย เกรียงไกรมึงเอาแค่ไปพูดกับเด็กๆแบบนี้มันไม่มีความรู้ทำไมถ้าจะเอาเด็กๆมาใช่ไหม เราไม่ได้ดูถูกนะจริงๆป๋าเกรียงไกรไม่ได้ดูดูถูกนะคือ อยากจะให้มันสมน้ำสมเนื้อก็เหมือนมวยครับนะขึ้นสังเวียน น้ำหนักห้าสิบกิโลมันก็ควรที่จะชกห้าสิบกิโลใช่ไหม เออ มันต้องแบบนี้นะครับ ฐานะนายกสมาคมนะครับเอา เอาเป็นที่เดิมพันเลยนะท้าดีเบต <laughs> มามึงมาเลยนะครับช่องไหน ถ้าจัดได้นะครับ จัดได้ทุกเมื่อ ถ้าไม่อยากอายนะครับอายคนทั่วประเทศก็ ก้าวเข้ามานะครับส่งมาเถอะ นะส่งมาเถอะเขาท้าขนาดนี้แล้วส่งมาเลยนะนักรบด่านเถื่อนพร้อมนะครับ พร้อมเสมอ สำหรับตำรวจที่ปากดีๆนะครับ นะผมรับรองเลย ถ้าท้าดีเบตนะมึงอายยันลูกยันหลานบวชครับ เพราะอะไรครับความเป็นจริง ความเป็นจริงนะครับมันฆ่าไม่ตายนะความจริงมันฆ่าไม่ตายอยู่แล้วนะกับสิ่งที่พวกผมนะครับ อ่าเจอมากับตัวบ้างนะครับมีประชาชนร้องเรียนเกิดเป็นคดีความขึ้นมาเนี่ยเยอะแยะไปหมดนะครับ แต่สิ่งที่ หลายภาคส่วนนะครับสำนักข่าวหลายภาคส่วนก็นะก็ทุกคนก็รู้เขาไม่ได้กินทุกวันนี้ประชาชนเขา เขากินข้าวเขาไม่ได้กินหญ้านะครับ สำหรับสื่อบางสำนักมันก็พูดไปนะครับพวกผมก็เจอมาแบบนี้อยู่แล้วนะผมไม่ซีเรียสหรอก สำหรับสื่อที่ไร้จรรยาบรรณนะครับหลายอย่างที่พยายามนะครับเขามีความพยายาม ผมไม่ได้บอกว่าเขาทำมาหาแดกกับตำรวจนะอันนี้อย่าอย่า อย่าไปว่าผมอย่างนั้นนะครับและผมก็ไม่ได้ว่าด้วย นะให้คิดเอาแล้วกันนะครับทุกคนก็ รู้ผมเชื่อว่าประชาชนคนไทยทั่วประเทศ รู้นะครับรู้ ทุกคนรู้ว่าองค์กรตำรวจนะครับทุกวันนี้ เขาเป็นยังไงนะครับเขาเป็นยังไงทุกคนก็รู้ข่าวมีทุกวี่ทุกวันนะครับเช้าแทบทุกวันนะครับ นะไอ้ตำรวจปากเก่งๆก็มีนะครับนะท้าทาย นะไอ้อย่างหัวหินเหมือนกันนะ ที่มี สิ่งที่ เอฟ ซี นะครับฝากแล้วกันนะครับ เอฟ ซี ที่อยู่ ที่อยู่หัวหินนะครับท่านมีนะครับท่านได้เห็น ว่าถ้าพื้นที่นั้น มีสิ่งที่มันผิดกฎหมายหรืออะไรทั้งสิ้นนะครับสามารถที่จะ แชทมาหาผมก็ได้แชทไปหาพี่แจ็คแซ่ล้อป๋าเกรียงไกรไทยอ่อนก็ได้นะครับนำเรื่องราวที่เกิดขึ้นในพื้นที่นะครับ นะถ้ามันมี มาพูดคุยกันหน่อยนะครับมา นะก็มาบอกแล้วกันนะครับเดี๋ยวพวกผมไปเยี่ยมมันนะไอ้ตำรวจปากเก่งๆนะผมผมชอบนะครับไอ้ตำรวจปากเก่งๆ พวกผมนะครับนักรบด่านเถื่อนสำหรับตำรวจดีๆนะครับพวกผมเคารพ ไม่เคารพแต่ตำรวจที่มันชั่วๆนะครับ รีดไถพี่น้องประชาชนและปากหมานะครับอันนี้ไม่ให้เกียรตินะครับเป็นผมผมไม่ให้เกียรติ ผมให้เกียรติสำหรับตำรวจที่ดีๆนะครับทำเพื่อพี่น้องประชาชนเป็นมิตรนะครับผมเจอมากับตัวนี่ถือว่าเยอะตำรวจดีๆพี่ๆตำรวจดีๆนี่เยอะมากนะครับส่วนที่น้อย ผมลงไปจะมีปัญหาอันนี้ส่วนน้อย แต่ผมก็นะไม่ไม่วิตกกังวลอะไรสำหรับที่ตำรวจที่มันนอกรีดนอกแถวนะครับที่ปากหมาแล้วกันนะครับมันก็มี มันก็มีเป็นธรรมดานะครับเพราะว่าอะไรครับทำมาหาแดกไม่ได้นะครับบนท้องถนนอันนี้เราเข้าใจเขาเราต้องเข้าใจนะในในจุดนี้เขาทำมาหาแดกไม่ได้เรา เราไปว่าเขาเยอะก็นะมันก็จะไปว่าเขาเลยเวลาต่อหน้าเขาอะแต่ ว่าแบบนี้เราว่าได้เพราะว่าเรานะเราก็ไม่รู้อะ มึงชั่วคนไหนมันก็ฟังเราแล้วกัน แต่ถ้าเราต่อหน้าเราไปว่าเขาดูดูนะครับหมิ่นประมาทเขานะครับอย่าหาทำนะครับเวลา ผมลงไปนะครับไลฟ์สด ลงไปไลฟ์สดก็อย่าไปด่าครับด่าเจ้าหน้าที่ตำรวจถึงเขาแต่เรารู้ว่าเขาชั่วนะครับ รู้ว่าเขาชั่วเวลาผมลงไปนะคำพูดคำจาก็รู้แล้วคนดีหรือคนชั่วนะครับ อ่าบางคนก็บอกเออเป็น อ่านัก มันก็อ้างไปหมดนะครับเป็นธรรมะธรรมโมบ้างเป็นคนดีบ้างอะไรแบบนี้มันก็มีหมดนะครับ อ่ะมันมีหมดทุกอย่าง แต่สันดานมันจะออกมาจากปากมันเองครับสันดานมันจะออกมาจากปากมันเองมันชั่วมันดีอะไรนะครับกับพี่น้องประชาชนมึงจะพูดดีแค่ไหนมึงจะเป็นนักธรรม อ่า ไม่ใช่อ่าประโยคแปดประโยคเก้า จะสิบจะยี่สิบอะไรก็ช่างนะครับแต่คำพูดคำจาอย่างส้นตีนเนี่ยมันนะทุกคนเขากินข้าว ไม่ต้องเอาตำรวจเอาอะไรมาอ้างอะไรหรอกตำรวจที่มันค้ายาก็มี นะพกปืนค้ายา จับยังค้ายาก็มีตำรวจปลอมก็ยังมี นะมันไม่ใช่ดีหมดหรอกนะครับ ค้ายาเสพติดพ่วงกับเขาจับ นะมันดีหมดเหรอต้องถามหน่อยครับ อะไรเหรอครับ มันเฉาไหม ต้องถามว่ามันเฉาไหมครับ หืม มันดีหมดไหม เออถ้ามันดีหมดร้อยร้อยเปอร์เซ็นต์มึงมึงค่อยออกมาพูดนะครับมึงค่อยออกมาพูดไม่ใช่มึงเอา เอาดีเอาดีใส่ตัวนะครับมึงเอาดีใส่ตัว นะก็หาว่าอย่างงู้นอย่างนี้ประชาชนนะครับ ไม่มีอำนาจตรวจสอบอะไรเลยเลย นะครับ ไม่มีไม่มีไม่มีสิทธิ์ที่จะตรวจสอบเลยเลยครับ มึงต้องใช้สมองของมึงดีๆนะครับก่อนที่จะพูดมันอายคนมันอายมันอายเพื่อนที่เรียนนะครับไม่ว่าเรียนโรงเรียนนายสิบนายร้อยมันอายคน เพราะ บุคคลเหล่านี้ที่เป็นเพื่อนของมึงเนี่ย เขาฉลาดกันนะครับบางคนเขาเขาฉลาดเขาคงไม่โง่นะครับบางทีออกมาพูดแบบเลอะเทอะไปนะครับพูดแบบเลอะเทอะไปแบบนี้ เขาไม่ทำกันนะครับอายเออะนะครับ อายลูกอายหลานไม่รู้อะนะอย่าหาทำเลย ไอ้แบบโง่เขาอะออกมาพูดนะครับหลายอย่างนะ ทุกๆคนเห็นนะครับไม่รู้อยู่ไหนเอาไปไปคิดเอาแล้วกันนะครับตำรวจแบบนี้ มันไม่ควรที่จะเกิดขึ้นนะครับกับสังคม สังคมบ้านเราเนี่ยทุกวันนี้มันอยู่กันถามว่า ให้พวกผมนะครับ ไปตรวจไปไปตรวจสอบ ถามว่ามันผิดไหมไปตรวจสอบหรือไปนะเป็นผู้สังเกตการ ถ้ามันไม่มีกฎหมายนะครับบอกเออเฮ้ยห้ามไปพูดคุยกับตำรวจนะห้ามไปสอบถามอ่ะมันผิดกฎหมายสิ่งแรกนะครับ เขาจับคุณแน่นอน ถ้ากฎหมายเขาห้ามเขาจับคุณแน่นอน นะอย่ามาปากดีอย่าเหมือนส้นตีนนะครับ ตามปวิทยาคุณรู้อยู่แล้วว่าการกระทำความผิดคุณสามารถจับได้นะครับหรือก่อความวุ่นวายอะไรถ้ามันถ้ามึงคิดว่ามันเข้าอ่ะมึงจับเลยนะครับใจกล้าหน่อยเป็นลูกผู้ชายหน่อยนะอย่าปากหนานะครับ นะอย่าปากหนาเลย จะเอาสันดานนะครับออกมาใช้ นะออกมาใช้บนสื่อสังคมโลกโซเชียลนะครับ มันอับอาย มันหมดยุคแล้วสมัยนี้มันหมดมันหมดยุคแบบ ตำรวจต่อล้านปีแล้วมันหมดยุคโบราณแล้วตำรวจโบราณแล้วตำรวจทุกวันนี้นะครับมีแต่ตำรวจที่เขาดีๆเขา เขาพัฒนานะครับผมบอกเลยนะผมเจอมากับตัวตำรวจเขาเขาก็มีการพัฒนาเกิดขึ้นว่า สำหรับพี่น้องประชาชนมานะครับผมเข้าใจว่าตำรวจที่อยู่ภูธรนะครับบางทีเขาไม่ค่อยมาเจอนักรบด่านเถื่อนมาเจอประชาชนยกกล้องขึ้นมามาถือแบบ นะเอามาไลฟ์สดแบบนี้นะครับการทำงาน บางทีก็ถามว่าเอ้ยคุณได้ประโยชน์ไหมสิ่งที่พวกคุณทำเนี่ยมันได้ประโยชน์อะไรไหม เฮ้ยไอ้ส้นตีนนะครับต้องบอกอย่างนี้มันไม่ได้ได้ยังไงล่ะมึงก็ได้ประโยชน์มึงทำดีไหมล่ะแต่เจอผมก็ถามเอ้าคุณทำดีไหมเหรอ ผมเจอมาตัวเฮ้ยได้ประโยชน์เอาไม่ได้ยังไงพี่พี่ทำดีไหมเหรอ เนี่ยผมไลฟ์สดออกไป สิ่งที่พวกคุณทำดี ประชาชนก็ก็รักนะครับตำรวจเฮ้ยตำรวจทำดีแล้วนะมาตั้งด่านมาตั้งด่านแบบตามหัวโค้งทางแยกทางร่วมทางแยกทางไฟแดงแม่งเป็นมนุษย์ดินจาหน้าไม่ใส่ใส่แต่หมวกอีโม่งกับอันเนี้ยแม่งปิดหมดเลยนะครับปิดชื่อปิดอะไรแม่งปิดหมดกูไม่รู้ว่ามึงเป็นตำรวจหรือเป็นโจรกันแน่บางที บางทีเราไปไปว่าเขาเป็นโจรแม่งก็ข้อหาหมิ่นประมาทอีก อ่ะมันก็มันก็หาเรื่องเราอีกนะครับแต่ที่ไหนได้แม่งไม่ดูหนังหน้าตัวเองเลยว่าหนังหน้าตัวเองมึงเปิดเผยไหมมันมีตำรวจที่ไหนนะครับบนโลกใบนี้ที่แม่งมึงคุมหน้าหมดอย่างกับโจรนะครับ มันมีไหม พวกคุณเห็นไหมครับ ในสังคมโลกโซเชียลเนี่ย บางทีนักล่าเถื่อนลงไปแม่งอย่างกับนินจา ใส่หมวกอีโม่งปิดไม่รู้ว่าไอเนี่ยมันเป็นใครเลย อ่ะพอเราไปถามแม่งเหมือนไปไปหาเรื่องอีกเราก็สงสัยนี่ดีครับมึงเป็นใครอ่ะมึงมายืน นะครับบางที ยศตำแหน่งก็ไม่รู้อะไรนะครับ ไอ้แบบเนี้ย ผมถามหน่อยมันไม่ประชาชนสงสัยได้ไง บางทีมันมันมันคิดเลยนะว่าสิ่งที่มันทำเนี่ยเอ้ยบนถนนเนี่ยมันเป็นของกูอะ ใครมาแบบเฮ้ยมึงมาตรวจสอบกูแบบ เหมือนจะมีปัญหาอยู่เรื่อยนะครับ อ่ะมันต่างจากตำรวจที่เขานะครับเป็นสุภาพบุรุษ อ่าเป็นผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ร้อยเปอร์เซ็นต์แบบนี้เขานะครับ เขาเห็นเรามาเขามาเลยสวัสดีครับผมร้อยตำรวจเอก กอไก่นามสกุลฮอนักฮูกอย่างนี้นะครับสังกัดอะไรแบบนี้ต้องการอะไรนะครับสอบถามได้ อ่าสงสัยอะไรหรือด่านผมมันมีปัญหาอะไรไหมครับสามารถแนะนำได้มึงพูดเป็นไหม ฮะมึงพูดเป็นไหมต้องถามหน่อยนะครับ หน้าตาอย่างกับส้นตีนนะอันนี้บอกตรงเลย ไม่รู้อ่ะใครอ่ะไปคิดเอาแล้วกันนะครับ พูดอย่างกับใหญ่โตโมโหลานนะครับ นะคนที่เขายศสูงยศตำแหน่ง มากกว่ามึงนะครับ คำพูดคำจานะครับเขาดีมากนะสำหรับตำรวจที่ยศตำแหน่งที่สูงสูงมีวุฒิภาวะพอนะครับ ไม่ใช่เถื่อนๆนะครับพวกผมก็พร้อมเถื่อนนะอันนี้บอกตรงๆนะพวกผมไม่ได้มียศมีตำแหน่งนะครับเป็น ไม่มีฐานะบรรดาศักดิ์อะไรหรอกครับเป็นประชาชน นะครับเป็นประชาชนคนหนึ่งป๋าเกรียงไกรก็เป็นประชาชนคนหนึ่งนะครับไม่ได้ต่างอะไร จากพวกผมหรอกครับนะ แต่มีจิตใจนะครับที่ เพื่อพี่น้องประชาชนจิตอาสา บอกเลยครับร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ นะมันเยอะนะครับทุกวันนี้จนโอ้โหป๋าเกรียงไกรก็สุดทนแล้วนะต้องออกมาท้าดีเบตกล้าไหมล่ะมึงกล้าไหมมึงมาเลยนะครับ มึงมาเลย มึงรู้จักนักข่าวอ่ะนะ นะไอ้ส้นตีนนะต้องบอกอย่างนี้เลย มึงเอามาเลยนะครับมึงพร้อมเลยมึงเอามาเลยนะครับมางัดนะครับมางัดระเบียบ มางัดข้อกฎหมายใส่กันเลย นะ ใครจะเก่งหรือใครจะไปอ่ะ นะถ้ามึงถ้ามึงถ้ามึงพลาดมามึงก็น่าอับอายคนทั้งประเทศไทยนะครับ พวกผมพลาดมานะครับก็ไม่ได้อายหรอกเพราะว่าผมไม่ได้มียศมีตำแหน่งนะไม่ได้อยู่สังคมอย่างพวกมึง ผมเห็นข่าวนะครับสำหรับ เรื่องแย่ๆกับ นะสำหรับตำรวจที่มันนอกรีดนอกแถวเนี่ยผมก็นะผมก็ทนไม่ไหวเหมือนกันนะครับต้องออกมาพูดนะครับต้องออกมาพูดบางคนก็บอกว่าเออทำไมข่าว อ่าต้องอย่างงุ้นอย่างนี้มันเป็นแบบนั้นนะครับผมไม่ได้บอกว่าเขาแดกด้วยกันนะเอออย่าอย่าไปว่านะ สำหรับ นักข่าวที่เขามีจรรยาบรรณก็มีสำหรับข่าวที่ไม่มีคุณสังเกตยังไงนะบางคนก็ถามเลยว่าป้อมต้องสังเกตยังไง เอ่อข่าวที่ไร้จรรยาบรรณต้องอ๋อง่ายๆครับท่านผู้ชม ข่าวที่ไร้จรรยาบรรณคืออะไรครับนำเสนอแม่งอยู่ฝ่ายเดียวนี่ครับจุดสังเกตนะ บางคนมีคำถามมาเลยคำถามว่า แล้วไอ้นักข่าวกันเนี่ยที่ชอบเลียตีนตำรวจเนี่ยมันเป็นยังไงมันไอ้ มันไร้จรรยาบรรณและ สื่อที่ไร้จรรยาบรรณเนี่ยอ๋อสังเกตได้ครับคุณ แต่คำถามนี้นะครับส่วนมากประชาชนที่ถามผมหรือ เอฟ ซี ที่ถามผมอ๋อ เข้าใจเขาเข้าใจอยู่ว่ามันเป็นแบบนี้มันมันมันคงเป็นส้นตีนอะไรนะครับมันก็ นะถือส้นตีนแล้วกันนะครับแต่สื่อที่ดีๆนะครับมีเยอะแยะนะครับผมรู้จัก นะครับพี่ๆสื่อ พอสมควรนะครับ ดีๆเยอะแยะกัน นะมันเป็นวิบากกรรมของมันนะครับมันหากินไม่สุจริตนะครับ นักข่าวสายโจรก็มีครับนะสายเลียตีนตำรวจนะเพราะมันได้เงินไง นะครับไม่ได้จิตอาสามันเป็นงานของมัน อย่าไปซีเรียสครับทุกคนเสพข่าวทุกวันนี้นะครับเสพข่าวทุกวันนี้ ก็ด้วยสติปัญญาผมเชื่อว่าพี่น้องประชาชนคนไทยทั่วประเทศนะครับมีสติปัญญาแล้วทุกวันนี้สังคมโลกโซเชียลนะครับหันมานะครับหันมาดูช่องข่าวกันเพจดังๆหลายเพจที่อ่าที่ทำนะครับเพื่อพี่น้องประชาชนเขามีนะครับถ้าทำไม่ดีเดี๋ยวมันก็จบชีวิตนะครับ เหมือนคนในคนคนหนึ่งนะครับ นะนักร้องคนหนึ่งผมไม่รู้อะนักร้องคนไหนก็เอาไปคิดเอาแล้วกันนะครับกำลังเป็นข่าวโด่งดังนะครับนั่นแหละครับมันมันก็มีทำทำดีก็มันก็มีก็ได้ดีนะครับทำชั่วมันก็ได้แบบในทางที่ชั่ว นะมันเป็นธรรมดา อ่ะมาเข้าเรื่องนะครับดูยังไงนะครับสำหรับสื่อที่ไร้จรรยาบรรณที่เป็นสื่อที่ไร้จรรยาบรรณและสื่อเลียตีนนะครับเลียตีน อ่าสำหรับ ตีนตำรวจที่ชั่วๆนะครับ นะอันนี้ต้องบอกเลยนะครับสื่อที่เลียตีนตำรวจที่ชั่วๆจุดสังเกตก็คือง่ายๆแม่งทำข่าว นะ ทำข่าวมึงทำข่าวอยู่ฝ่ายเดียว และเอา จุดที่มันเป็นโฟกัสเอามาคุยมึงไม่เอามาหมด และมึงอยู่มึงสัมภาษณ์อยู่ฝ่ายเดียวแบบนี้นะครับ นี่ครับจุดสังเกตง่ายๆเอาง่ายๆเลยสมมติว่านักรบด่านเถื่อนไปมีปัญหากับไอ้ไอ้ตำรวจอีกกลุ่มหนึ่งที่มันตั้งด่านแบบนี้ ไม่ว่าจะเป็นสื่ออะไรคำว่าสื่อนะครับมึงทำอยู่ฝ่ายเดียวมึงไปสัมภาษณ์อยู่ฝ่ายเดียว ถามว่ามึงเคยสัมภาษณ์พระเอกเกรียงไกรไทยอ่อนไหมมึงมาสัมภาษณ์นักรบด่านเถื่อนไหม มึงเคยไปสัมภาษณ์ประชาชนไหมมึงอยู่ฝั่งอยู่ฝ่ายเดียวสัมภาษณ์อยู่ฝ่ายเดียวออกสื่อฝ่ายเพราะอะไรครับ แดกเงินด้วยกันนะครับ ผมไม่รู้อะ ผมพูดแบบรวมๆแล้วกันนะครับจุดสังเกตนะครับผมผมไม่ได้ไปบอกว่าเฮ้ยไอช่องนี้นะ ไอช่องหนึ่งช่องสองช่องสามช่องสี่ช่องห้าผมไม่ได้บอกงั้นนะ หรือช่องอะไรทั้งสิ้นแต่นะครับจุดสังเกตผมอยากให้พี่น้องประชาชนนะครับที่ดูนักรบด่านเถื่อนเนี่ยเอาเป็นจุดสังเกตได้ ง่ายๆถ้าวันไหนมันไม่สัมภาษณ์นักรบด่านเถื่อนมันทำข่าวอยู่ฝ่ายเดียวนั่นแหละครับ นั่นแหละผมไม่รู้ผมไม่ได้ดูแต่ผมผมฟังมาเปรยๆมา ผมไม่เข้าไปดูหรอกครับสำหรับ สื่อที่ส้นตีนนะครับนะบางทีมันมันไร้นะครับไร้ไร้ไร้จรรยาบรรณนะครับถือว่าเป็นไร้จรรยาบรรณนะทำข่าวเพื่อหวังผลประโยชน์ ไอ้แบบนี้นะครับไม่ควรนะครับที่อยู่บนโลกมนุษย์ผม ผมขอแช่งมันนะครับผมว่าครอบครัวไม่มีความสุขหรอกมันมีวิบากกรรมหมดเลยครับการทำทำอะไรทั้งสิ้นนะครับมึงเป็นสื่อมึงเป็นอะไรถ้ามึงถ้ามึงทำไม่ดีกับพี่น้องประชาชนมึงทำอยู่ฝ่ายเดียวมึง มึงใส่ร้ายอยู่ฝ่ายเดียวนะครับมึงก็รู้นะครับมันก็รู้อยู่แล้วนะครับทุกคน ทุกคนก็รู้ว่าพวกเขาเนี่ยทำทำเพราะอะไรเพราะเหตุอะไรนะครับ อ่ะแต่ผมเชื่อทุกทุกคนนะครับที่ดูผมอยู่ ผมเชื่อว่าทุกคนไม่เชื่อแล้วกันนะครับมีส่วนน้อยนะครับบางคนส่วนน้อยก็คือเห็บหมาแหละครับที่ไม่เชื่อนะเห็บหมามันเชื่ออยู่แล้ว นักรบด่านเถื่อนนะครับจะทำดีแค่ไหนนะครับมันมันก็ไม่เห็นดีด้วยนะครับสำหรับคนที่ไม่ชอบ คุณทำตายแค่ไหนนะครับ คุณจะทำดีแค่ไหนมันก็ไม่ชอบ นี่แหละครับพวกผมอยู่ได้เพราะว่าหนึ่งผมไม่ค่อยไปสนใจนะครับสำหรับแต่ก็ต้องออกมาออกมาคุยนะครับต้องออกมาพูด นะครับ มันสุดทนแล้วนะครับทุกวันนี้สังคมทุกวันนี้ มีตำรวจนอกรีดนอกแถวมีนักข่าวที่นะครับนอกรีดนอกแถวก็มีไร้จรรยาบรรณนะครับตำรวจก็ไร้จรรยาบรรณก็เหมือนกันก็มี นะ อ่ะพวกผมก็พร้อมนะครับไปยิงไกลก็ท้ามาค่ะในนี้นะเอามาเถอะ <coughs> ถ้าออกโหนกระแสยิ่งดีนะครับผมรับรองเลยนะครับกระจายนะครับรายการนะ ขนาดไปยิงไกลอยู่อีกรายการหนึ่งที่เอาไปคุยนะคนแชร์ต้องเยอะนะ เพราะอะไรครับ ประชาชนเขาได้รับรู้ความเป็นจริงไม่ได้ไปเลียอยู่ฝ่ายเดียวนะครับ ไม่ได้ไปเลียไปเลียตูดอยู่ฝ่ายเดียวนะครับ นะไม่รู้ลงหน้าหน้าดากหรือเปล่า <laughs> นะ ขอบคุณนะครับที่รับชมนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้ามานะครับก็พูดคุยกันนะครับบางคนพี่ๆบางคนก็บอกว่าป้อมหายไปไหนผมมัวแต่นะครับไป ช่วยงานแต่งหลานสาวนะครับแต่งงานมาผมก็เพิ่งมา เพิ่งนอนตื่นมายังยังไม่ได้ทำงานยังไม่ได้ขับรถนะครับยังไม่ได้ขับรถ นะก็ออกมาพูดคุยกัน นะครับ ออกมาพูดคุยกันนิดนึงเพราะว่ามันมัน ไม่ใช่ว่าผมไม่ดูนะผมก็ดูแต่ไม่มีเวลาที่จะออกมามาไลฟ์นะครับให้ทุกคนนะครับ คือเขาไม่รับผลประโยชน์ นะแต่ตำรวจมีผลประโยชน์ มันมีอยู่แล้วนะครับผลประโยชน์มันมีทั้งสองฝ่ายนักข่าวที่ไร้จรรยาบรรณนะครับหาแดกกับตำรวจก็มี นะครับหาแดกตำรวจผู้เขียนข่าวนะครับเขียนข่าวออกมานะบางทีบก.ไม่รู้หรอกว่า แม่งไอ้ส้นตีนนี้มึงมึงแดกกับตำรวจหรือเปล่าหรืออะไรแต่ไม่รู้ว่า บางทีบก.ระดับใหญ่ๆไม่รู้มันแดกหรือเปล่านะอันนี้ก็ไม่รู้ นะผมเชื่อว่าคนดีๆก็มีนะครับเขาไม่อยากให้องค์กรไม่ว่าจะเป็นสื่ออะไรเขาอยากให้สื่อเขานะครับพัฒนาอยู่แล้ว สื่อเขาไม่เสื่อมอยู่แล้วครับ นะแต่ไอ้พวกนี้ไอ้พวกนอกแถวเนี่ยมันมันทำให้แบบสื่อเขา นะ ก็ผมก็อยากฝากนะครับฝากไปถึง บรรณาธิการนะครับสื่อหลายๆสำนักที่ ที่ทำข่าวนะครับผมอยากให้นะครับ เนี่ยแค่ฟังประชาชนนะครับพี่น้องประชาชนได้ฟังผมไปเนี่ย เขามีจุดสังเกตแล้วนะครับผมจะบอกให้นะครับทุกวันนี้เขาเสพข่าวเนี่ยเขาไม่ได้โง่นะครับ คุณต้องนำเสนอให้มันสองฝ่ายคุณถ้าคุณอยากจะทำข่าวนะครับ คุณทำสองฝ่ายสิครับ อย่าไปทำฝ่ายเดียวให้มันเกิดความเสียหายให้ประชาชนเขามองนะครับแต่แต่มึงจะทำแค่ไหนนะอันนี้บอกตรง ประชาชนเขากินข้าวเขาไม่ได้กินหญ้านะ บอกตรง ทุกวันนี้นะครับเขาไม่ได้เชื่อนะครับสื่อที่ออกมา สำหรับนะครับตำรวจคุณก็รู้อยู่แล้วการตั้งด่านเขา เขาหวังอะไรนะครับเขาหวังอะไรคุณรู้อยู่แล้วคุณกล้าสาบานไหมนะ ไม่ใช่ว่าพวกผมไม่รู้ หลายๆท้องที่หลายๆอะไรผมรู้หมดเลย เออแต่ถ้าเราจะไปพูดมั่วๆไม่มีพยานหลักฐานหรืออะไรนะเอานี่ขอว่ารู้แล้วกันนะตำรวจเขาก็รู้ อืมอย่ามาเยอะเลย นะครับ สวัสดีครับพี่ปูนะครับสวัสดีทุกคนนะครับโอ้โหเข้ามาดูกันเยอะแยะเลยนะครับก็คิดถึงกันทุกคนนะครับผมไม่ได้ไลฟ์สดก็เข้าไปถ้าอยู่ในภาพบรรยากาศนะครับก็ไปติดตามของ เพจประนอมนะครับเป็นภาษาอังกฤษได้นะครับก็ก็ผมจะลงไปนะไม่มีอะไรนะครับก็เป็น อ่าไม่ไม่เชิงว่าข่าวนะครับเป็น ภาพงานแต่งอันนี้ไปกินข้าวกินอะไรอยู่ต่างจังหวัดอ้าวมัน สนุกครับสนุกไปต่างจังหวัดมาอากาศก็หนาวนะครับผมไป เจอจังหวะที่อากาศโอ้โหหนาวครับแทบจะไม่ได้อยากจะอาบน้ำ <laughs> อ่าดูกันไป เคสนี้ครับมาไม่รู้ว่าเคสไหนนะครับพี่ปูบอกว่าดูกันไปยาวๆเคสนี้เคสไหนก็ไม่รู้นะครับไปดูเอาแล้วกันนะ <laughs> อ่าใครที่ ฟังไม่ทันนะครับก็สามารถที่จะเข้าไปดูในช่องทางของป่ายิงไกลได้วอจาภาษาชาวบ้านช่องเกรียงไกรไทยอ่อนช่องทาง YouTube นะครับ อ่าเข้าไปดูได้นะครับแกก็นะสุดทนแล้วแล้วก็ออกมาพูดนะครับป้อมก็สุดจะทนเหมือนกันนะครับสวัสดีครับอาจารย์พัฒน์นะครับผมก็มาถึง กรุงเทพมหานครเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ขอขอบคุณนะครับอาจารย์พัฒน์เมืองเพชรนะครับที่ ใส่ซองไปนะครับงานแต่งของหลานสาวนะครับน้องแป้งและก็น้องแบ๊กนะครับเข้าไปเมื่อวานนี้ก็ได้ ถ่ายรูปนะครับมอบวันนั้นไม่ได้มอบเพราะว่าเราก็อยากจะมอบแบบนะมันคนมันเยอะ <laughs> มันไม่ได้เป็นพิธีว่าตัวแทนนะครับก็ดีใจนะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับอาจารย์พัฒน์เมืองเพชรพรรคใหม่เรานะครับที่ ร่วมบุญใส่ซองแล้วกันนะครับ งานแต่งถือว่าเป็นการ มัดข้อไม้ข้อมือแล้วกันนะครับขอบคุณมากๆนะครับสำหรับอาจารย์พัฒน์เมืองเพชรหลานสาวผมดีใจมากๆนะครับแล้วก็ หลานเขยนะครับดีใจมากๆแล้วก็ พี่สาวผมแล้วก็ อืม ทางปู่ของน้องแป้งนะครับก็ดีใจมากๆทางครอบครัวก็ฝากขอบคุณนะครับอาจารย์พัฒน์เมืองเพชรเป็นอย่างสูงนะครับที่ผมไม่ได้บอกทุกคนนะครับเพราะว่าเราไม่อยากจะจัดงานใหญ่โต <laughs> นะเราจัดจริงๆเราเราเราไปบอกคนไม่ได้เยอะนะแต่วันงานที่ผมลงไปโอ้โหตกใจผมต้องคนเยอะขนาดนี้เลยเลยวะ บอกพี่สาวบอกโอ้โหคนเยอะขนาดนี้เลยเลยมาโอ้น้องแป้ง <laughs> เราก็เออจัดคิดว่าจะจัดธรรมดาแบบธรรมดาไม่ได้บอกคนเยอะแยะอะไรมากมายครับ นะ ก็เลยไม่ได้บอกทุกคนนะครับก็ขอโทษขออภัยด้วยนะครับไม่มีอะไรนะครับขอขอบคุณนะครับที่ร่วมยินดีด้วยกันนะครับสำหรับหลานสาวผมนะครับ อ่าโอเคนะครับ ทุกคนนะครับ ผมป้อมประนอมขอกราบลาเพียงเท่านี้ ขอบคุณที่ติดตามรับชมเนาะ อ่าขอบคุณที่ทุกทุกกำลังใจแล้วกันนะครับ ข่าว แบบนี้เรา จะติดไม่ติดตามไม่ได้นะครับ อ่ะโอเคทุกคนนะครับ ผมป้อมประนอมขอกราบลาเพียงเท่านี้ฝันดีทุกคนนะครับ สวัสดีครับ